หม้อหุงข้าวผมอะกว่าผมจะซื้อมาเนี่ยคุณรู้เปล่าคิดมาห้าคืนหรือว่าแบบอันนี้ก็ได้
บุบนะฮะ นี่คืออะไรอ่ะ
Cook rice พี่
ยังแค่มีไฟ แอล อี ดี โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยได้พี่สอง
กินได้สี่คนฮะ
คืองี้ครับข้าวมันข้าวมันอัดแน่นมากคุณดูนะ
คนสามคนเลยนะเนี่ย
มันมันหุงเป็นไงบ้าง
โอ้ กราบสวัสดีครับข้าวอ่ะเก็บได้เกินห้าปีนะ
ครับสวัสดี ข้าวมันอยู่ได้กี่ปีผมว่าเกินแบบสามปีสี่ปีต้องมีอ่ะ
ไม่รู้
นี่ไงพันทิปจะตอบผมเอง
อ่าว่ามา
มันบอกให้ดูที่ฉลากก็กูไม่มีฉลาก
<laughs> แต่ต้องอยู่ในต้องอยู่ในกล่องที่ดีคือข้าวสารที่เราจะเอามารีวิวในวันนี้ครับมันคือข้าวสารที่อยู่แต่เราย้ายมาอยู่ออฟฟิศนี้ประมาณเกือบสามปีละ
ใช่ มันนานมากมึงไปหามาเจอได้ไงเนี่ย
ใช่ ไม่รู้
ข้าวสารเสกไหม
ข้าวสารเสกข้าวสารเสกวันนี้ทำอะไรวันนี้ทำอะไรวันนี้อะไรอ่ะนั่งก่อนมามามึงว่างอยู่มึงว่างอยู่มามานั่งเป็นเพื่อนหน่อยมาไอ้มามามาพวกว่างพวกว่างมานี่มามามาเออเออดีไม่สิขนมน้องเขาวันนี้เราจะมารีวิวอะไรเราจะมารีวิวหม้อหุงข้าวเทกูซะงั้น
ตัดทิ้งนะ บอกว่า ต้องการ การแบบ อะไรเนี่ย
carefully ไงก็คือ
เออ careful hand เออต้องการแบบความปลอดภัยหน่อย
ระวังหน่อยเดี๋ยวมันแตก เฮ้ยเฮ้ยผมบอกก่อนว่าของผมเนี่ยรอบนี้ผมสั่งเองไม่มีทางซ้ำรอยอมอยโง่ๆนะ หม้อหุงข้าวผมอะกว่าผมจะซื้อมาเนี่ยคุณรู้เปล่าสามร้อยเนี่ยผมคิดมาห้าคืนนอนไม่หลับห้าคืน
เออให้กูรีวิวนี่ได้ยัง
อ่ะได้ได้ต่อเลยต่อเลย
อันนี้คือไอ้ที่ตักข้าวซึ่งใหญ่กว่าซ้อนน้ำซุปกูนิดนึง
ครับ <laughs> เป็นอะไรกันนี่
มันมันเท่าไหร่มันเท่าไหร่กูถามก่อน
ประมาณสามร้อยบาท
สามร้อย
เออ
แลกกับชีวิตไม่คุ้มนะคุณผู้ชม
มันจะระเบิดไหมเนี่ยพี่
กูว่ามึงเดินไปซื้อเช้ามาห้าหกร้อย
ไม่ใช่ คือผมอะไปเดินบุญถาวรกับโฮมโปรกับแฟนบ่อยช่วงนี้ทำบ้านอยู่
มันก็ติดเลย
แล้วไอ้หม้อหุงข้าวที่มันถูกสุดในห้างที่เราจะซื้อได้อะพี่
ฮัลโหล
มันประมาณสี่เก้าเก้าแล้วสี่เก้าเก้าอะคุณภาพแบบว่ากระดาษ
เออ
เอ สี่ ยังหนากว่าเหล็กมันอะ
เฮ้ย จริงเหรอพี่
นึกออกไหมแต่พอผมไปดูในเน็ตอะครับสามร้อยอะคุณดูคุณภาพสามร้อยดิ
มันสีสี
เออเออมันดูดีนะ
ใช่
สวยนะสวย
ถือว่าดูดีสวยด้วย
ดีไซน์ก็กินไปแล้วอะไม่เหมือนตู้เย็นโง่ๆแปดร้อยอะไร
มินิมอล
<laughs> ซื้อได้ไงอะ
ไอ้เหี้ยนั่นใช้มอเตอร์แพง
อ๋
อ๋อ
กูเห็นข้างล่างมีคนมาคอมเมนต์เต็มเลยไม่แนะนำให้ใช้นะครับมันประหยัด
อ
ไม่ใช่เครื่องสำอางเท่านั้นนะคะ
เอ่อสำรางยังไม่ต้องได้ใช้เลยค่ะ
เรามาดู packaging กันนะฮะ
เอา
ไอ้ ข้ามอมอย
ข้ามเฉย
ไซส์สองร้อยห้าสิบ
หันไปหาหันไปกำลังเย็นเชียว
ทูอินวัน
สเปคก็ หนึ่งจุดสอง ลิตรนั่นแหละ
ครับคุณให้ดูคุณภาพก่อน
โหสีแม่งสวยจริงว่ะ
เออ
เออมันดูดีมินิมอลดีเว้ย
สวยสีสวย
ผมบอกเลยว่าสามร้อยเนี่ยตัวนี้คือท็อปสุดในตลาดแล้ว
โอ้โห นี่นี่นี่มี
น้องเขาอมเขาเลียให้ยัน
cer มีมึงมี certificate อีกเหรอวะ
โอ้โหมี cer มีใบ
โอ้โห มีมีใบ cer ด้วยไอ้เหี้ยติดไว้
cer ด้วย
เขาทำมาดีอ่ะ
นี่ก็คือสเปคทั่วไปแหละข้างหลังมันจะเป็นที่โอ้โหออกแบบมาดีนะ
ตัวนี้ Snapdragon แปดเจ็ดหนึ่งพี่
เออเนี่ยเวลาแบบเนี่ยเห็นไหมมีที่รอง
เฮ้ย
เออแล้วเนี่ย
นี่สายสายไฟตรงสายไฟอยู่ด้านซ้ายมือนะถ้าตรงนี้ได้ซ้ายมือ
วิเคราะห์มันดีเลย
พี่เห็นมอง
โอ้ระบบเด้งเลยนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ดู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 เฮ้ย
ถ้าถ้าไม่มีข้าวอ่ะเสี่ยงมากเลยที่มันจะตีลังกา
สายอยู่ไงพี่สายอยู่ไง
อ๋อใส่ยุ่งไง
เปิดมาไม่เจอสายนี่หาแล้ว
สายอยู่ไง
อันนี้เหมือนเหมือนเอาไว้เอาไว้ทอดไว้ต้มได้ปะที่ทหารเขาชอบทำกันอ่ะ
ได้ ใช่ใช่คุณดูสามร้อยอ่ะเขาให้แบบซีลพลาสติกแบบแบบนี้มาแล้วตัดตัดกลับไปไอ้เหี้ยตู้เย็นแปดร้อยแต่คือประเด็นคือแบบเหมือนเราซื้อมือหนึ่งมาแต่เหมือนเราได้ของมือสองไง
เออโอ้แค่นี้มึงยัง
มันมีรอยนิ้วมือรอยอะไรต่างๆอะพี่
ไม่รู้คุณ เออแบบ แม่งเหมือนคนงานแม่งเตะแล้วแบบเอามาขายอ่ะ
พี่เคยเห็น
คือตรงนี้ครับเขาเอาไว้แบบเหมือนตุ๋นแกงตุ๋นไข่เอ
แก้ว ไข่เคย
อ
เอาไว้อุ่นอาหารอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไว้อุ่นอาหาร
ได้แค่อาหารหมาเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ดูหมิ่นอะไรเนี่ย
นี่นี่ที่ตวง
ตะตรงตัว
ตะตวงตัว กูจะเล่นอยู่แล้วไม่เล่นดีกว่า
เนี่ยไปใส่เพลงเงี้ย
ตับจริงๆแล้วที่ตวงนี่สำคัญนะบางทีบางคนไม่รู้ว่าแบบข้าวที่เราใส่ไปเนี่ยครับข้างซองเขาจะบอกว่าอยากหุงให้อร่อยสุดต้องดูต้องตวงยังไง
ใช่หนึ่งต่อหนึ่งหนึ่งต่อหนึ่งต่อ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  จะเล่นบอลอีกแล้ว
อันนี้ทริคเล็กนึงถ้าเกิดเราเป็นข้าวเก่าอะครับพยายามเติมน้ำเยอะๆเพราะมันแห้งนะครับมันจะได้หุงสุกนุ่ม
ก็
ผมว่าไม่ควรห่วงห่วงแห้ง
อ่ะ
อะไร
เพราะอะไร
ไปคลายลิ้นทิ้งเลย
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
บอลเลย
ไอ้เหี้ยชัดเลยมาทีชัดเลย
ไม่ไม่ควรห่วงแห้ง
อ่า
ห่วงบูดดีกว่า
ลาขึ้นเลย
ข้าวไม่ทันหุงเลยบูดอะไรวะ
มาดูข้างในฮะมีแค่เนี้ย
งอน่ารัก
มือเดียว
กูว่าหุงได้มื้อนึงอ่ะ
คนเดียว
ไม่คือเขาบอกเลยนะว่ากินได้ประมาณคนสองคน
อ๋อ
หรอสองมื้อดิ
คือใช่
สองสองคนกำลังดี
คนหนึ่งหรือว่าแบบอันนี้ก็ได้
บุบนะฮะบุบบุบนิดนึงตรงนี้ไม่ซีเรียสหรอก
ไหน ไหนวะ
นี่บุบนิดนึงนี่
โอ้คุณคุณภาพเขาเท่านี้ก็สุดแล้ว
ตู้เย็นผมแค่สติ๊กเกอร์หลุดไง ของคุณบุบเลยอ่ะ
นี่คุณเคลมมาหน้าดูเลย
แล้วเวลาหุงข้าวอ่ะอย่าให้น้ำเนื้อมันติดคุณต้องเช็ดก่อน
หาจุดเห็นว่า
ครับอันนี้เสริมให้นิดนึงนะด้านในเนี่ยมีการเคลือบสารกันข้าวติดด้วยนะตัวเนี้ย
อืมแต่ของแก
จริงเหรอ
จริง
คุณสมบัติมึงเยอะเกินไปอ่ะ
ก็สามร้อยอ่ะผมคิดมา
ได้ขนาดนี้เลยพี่สามร้อย
เออคือคือถ้าเกิดเราหุงมาไม่ดีเนี่ยข้าวข้าวไม่ดีแต่ถ้า
เทปเดี๋ยวก็รู้
อ่ะ
เกิดเราหุงมาข้าวอร่อยก็หุงข้าวดี
เอาไปที่ข้าว
เดี๋ยวเอารีวิวขึ้นมาว่าคนเขารีวิวกี่ดาวเอาขึ้นมาตอนตอนมึงดูกี่ดาว
อ่ะ สิบดาวพี่
เฮ้ยมันมีแค่ห้า
เนอะ
มันมีห้าหรือเปล่าพี่
สองคนสองคนสองคน
แต่ว่า
เทบา
หุงไปสองลูกสองครั้งพี่ว่าน่าจะติดกระทะแล้วแหละ
ไม่ติดเฮ้ยให้ดูนิดนึงข้างๆข้างๆเนี่ยข้างๆเขามีเกจวัดบอกอยู่ด้วยนะด้านในถ้าเราดูเห็นไหมใส่น้ำเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเห็นไหมโอ้โหคุณของเขาทำมาดี
มันได้สูงสุดอ่ะ
ข้อเดียว
อะไรอ
หนึ่งข้อพี่ข้อเดียวคือจบเลยของหนึ่งข้อพี่ความเท่าเทียมของข้าวอยู่ไหนวะ ใครเป็นคนคิดด้วยเนี่ย มันเล่นไทยไม่เล่นเรื่อง
หนึ่งข้อ
ครับ
โอ้โหคุณดูคุณภาพสายของผมก่อนคุณดูคุณภาพสายของผมก่อน
เอาละ present present
มึงมีไขควงว่ากูอยากแงะออกมาวะ
สายหนักเลย
เฮ้ยอย่างเงี้ยดิ
ไม่อยากดูอยาก
ของกินของใช้
จะลือซะแล้ว
ดู
อย่าไปลื้อสิตู้เย็นพี่ผมยังไม่ลื้อเลยทำไมทำงี้อ่ะ
เดี๋ยวเราจะรื้อหลังจากที่เราหุงเสร็จ
เดี๋ยวสิถามกูยังพี่
ไม่อยากดูไงว่า
ไปดูที่อื่นสิ
มันมีแบบตัวแผงกัน
มีมันมี
ไฮโวลเทจเชี่ยอะไรหรือเปล่า
ช่างแม่งเหรอสามร้อย
อ่ะเราหุง
แล้ว
โกจะพลิก
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่พลิกไม่พลิก
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อมันออกแบบไว้แล้วไอ้เหี้ยมันติดทั้งหลัง
มีข้าวไงมันเลยยังไม่หนัก
ไม่ใช่คุณใจผิดคุณแฮม
ของแข็งทันทีเลย
คือกูบอกเลยว่าตอนแรกอ่ะมันออกแบบมาผิดแล้วเว้ย แต่หัวหน้าฝ่ายวิศวกรรมบอกว่าเนี่ยมึงจะให้ลูกค้าไปใช้แล้วมึงเปิดเงี้ย
อ่า
ไม่ได้มันก็เลยเจาะรูตรงนี้
อ่า
เพื่อที่จะเสียบสายไป
วิศวกรคิดมาหมดแล้ว
คิดมาหมดแล้วมันเลยเกิดปุ๊บมันเลยไม่ไป มันเลยมาด้านข้าง
โคตรจังหวะนรก
ไอ้เหี้ย
จบแล้วพี่
ล้มเฉยพี่
ไม่ไม่คือตอนที่เขา test ในแลบเนี่ยเขา test ตอนมีข้าวไง
เดี๋ยวในแลบด้วยเหรอพี่
ใช่
ขอโทษวิศวกรบริษัทที่อะไรเนี่ยเจียชิเอาด้วยนะฮะ มาลองมาหุงข้าว
ยังยังไม่ยังไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรผ่านการแช่โทรศัพท์มาหลายเครื่องแล้วนะ อาเก็บความรู้นิดนึงเวลาโทรศัพท์จมน้ำอย่าไปแช่ข้าวสารนะเดี๋ยวข้าวสารไม่อร่อยนะฮะ เดี๋ยวเราต้องซาวข้าวนะ
ใช่ใช่บอกหน่อยพี่การซาวข้าวเนี่ยทำให้วิตามินในข้าวหลุดไปจริงหรือเปล่า
ไม่รู้กูไม่ได้
ก็ถึงถามไงพี่มีความรู้
เนี่ยแต่ยายผมเคยบอกมาว่าการซาวข้าวอ่ะเหมือนเป็นการทำให้ข้าวมันสะอาดพี่แบบถ้าซาวแบบน้ำแรกฝุ่นมันจะลอยขึ้นมา
ข้าวอ่ะเวลามันเขาตากไว้ใช่ป่ะมีฝุ่น
ช่วงสาระนะฮะ
มันมีฝุ่นเขาพอใส่กระสอบก็ยังมีฝุ่นอยู่
ใช่
อ๋อเออใช่ใช่ตามบ้านนอกเวลาเขาอันนี้เขาไม่ได้ล้างไง
ใช่
มันก็มีฝุ่น
ใช่มันมี
เวลาแบบ
แต่ไอ้นี่ถามว่ามันวิตามินจะออกไหม
ไม่รู้ จะเอาจริงว่าผมว่าแค่สามนี้ก็แบบน่าจะฟูเต็มหม้อแล้วนะพี่อันในระหว่างนี้ความรู้มีอยู่จริงฮะแต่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 ไหนความรู้เกี่ยวกับการหุงข้าว
เออถ้าเราถ้าเรารีวิวอะไรเราจะมีช่วงนี้เพิ่มขึ้น
อ่า
อ่า
ไหนความรู้ความรู้ยังไง
แต่ว่าเทปนี้ยังไม่มี เอาละครับคุณผู้ชมถ้าเราหุงข้าวเองอะครับมันจะดีมากตรงที่คุณจะประหยัดแต่แต่แต่
ไม่อะความรู้ความรู้เนี่ยหันมาที่กูความรู้อยู่จริงแล้วรอบนี้เขาบอกว่าถ้าหุงข้าวแล้วใส่น้ำส้มสายชูเหมือนคนญี่ปุ่นเนี่ยมันจะช่วยยืดอายุของข้าวให้นานขึ้น
มันจะยืดไปไหนอะเหมือนลูฟี่เหรอหรือไง
ไม่ บางทีไม่ได้หุงไม่ได้แบบหุงหลายรอบไงใส่น้ำส้มสายชูได้ใช่แล้วก็ข้าวที่ออกมาจะมีรสที่มันนัวเป็นพิเศษ
เหรอไม่ได้ใส่อายิโนโมโตะเหรอ
อันนั้นใส่ในแกง
อ๋อ
มาแล้ว
มาแล้ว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 อ่าไอ้แม่
ตบมือ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าวแล้วแล้วหม้อหุงข้าวที่แพงครับมันจะมีระบบอุ่นข้าวทำให้ประหยัดไฟ
อ่า
แล้วมันจะคงความชื้นเอาไว้
อ่ะเสร็จหรือยังเนี่ยจะหุงแล้วเนี่ย เฮ้ยเชี่ยพี่
อ๋อโอเค
มันมันตุ๋นได้เลยปะวะแบบทีเดียวกันอะ
ได้
ได้เลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปตุ๋นข้างบนนะอันนี้คือไข่เค็มนะนั่นถ้าพวกแม่งบ่นว่าเค็มเนี่ยกูตบนะ <laughs> มันไข่เค็มมึงเห็นไหมกูต้องมาล้างก่อนมาฟุกอันนี้ขอยืมฟุกแล้วนะครับฟุกบอกว่าให้ยืมใช่ไหม
อ่าเอาไปเลย
มันจะตอกมาแล้วมันจะแบบหนืดๆป่ะวะเพราะมันเป็นไข่เค็มอ่ะไปไปไปขึ้นไป
ไม่มันมันมันไม่น่าทอดได้นะมันร้อนไม่พอ
มันน่าจะอุ่น
ใช่ปกติหม้อหุงข้าวมันแค่อุ่นอย่างเดียวนะ
เอออุ่นมากกว่า
ลองดูปะล่ะ
ออนเซ็นไงพี่
เออ
มันไข่เค็มยังไงอะ
นี่ไงเห็นไหมไข่แดง
ไข่ยาไงพี่
ไอ้เหี้ยนี่ทิ่มลงไปเข้าลงไป แต่เราดูจากไข่ขาวก็ได้นะครับคุณผู้ชมว่ามันจะได้ไหมว่าน่าจะแดกด้วยคนเดียวแล้วออฟฟิศเราตัวใหญ่ เฮ้ยไฟขึ้นว่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยมีตาด้วยโอ้โหคุณดูคุณดูมันมีไฟขึ้นน่ะ
เฮ้ยเป็นชื่อยี่ห้อเลย
ใช่แล้วก็อะไรเนี้ยอะไรเนี้ยคืออะไรวะ คีป
Keep warm
อ่า
อุ่นอยู่อ่ะกดหุง
ปึ๊บนี่คืออะไรอ่ะ
Cook rice พี่
ยังแค่มีไฟ แอล อี ดี โหปรบมือเลยคือหม้อเมื่อก่อนอ่ะมันจะมีแค่ไฟกลมๆ
แดงแดง
แดงๆอันนี้คือมึงอ่านได้แต่ว่าอ่านไม่ค่อยเห็นเราจะเริ่มจับเวลาครับไป
Two thousand years later.
โอเคหนึ่ง
แทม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 อ้าวนึกว่า
สับพี เราลองกดไหมมันจะเด้งไหม
อ่ะลองดูลองดู
หนึ่งสอง
เฮ้ย
โอ้ยไข่สุกไข่สุก
ร้อนไหม
ร้อนไหมพี่
ร้อนดีโอ้ยเห็นไหมพอดีเป๊ะ จริงๆมันควรจะเกินหูเกินนี้ไอ้เหี้ยนี่
เชี่ยพี่พี่วางไว้ก่อนพี่วางไว้ก่อน เชี่ยรู้ป่ะว่าเขาทำแบบนี้เพื่ออะไรเพื่อเราจะได้หยิบง่ายๆไอ้เหี้ยคิดมาได้ไงวะ
กูรู้ตั้งนานแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยมันฉลาดว่ะ
เอาจานมาจานมาจานใหญ่ๆใบใหญ่
มีด้วยเหรอ
มีมี
มีเหรอ
มีมีมี
ยา เด็กคนเติบโตมาในสังคมที่เลวร้ายอะคุณดูอันนี้บอกไว้ก่อนนิดนึงนะว่าพลาสติกของมันเนี่ยค่อนข้างบางนะเวลาเราดงข้าวเยอะๆเนี่ยมันจะงอง่ายเห็นไหม
ช่างแม่งเลยสามร้อย
อุ้ยพี่พี่แม่ง
ข้าวอะไรก่อน
แม่งหุงข้าวแบบ
ข้าวขึ้นหม้อมากเลย
ว่าหุงข้าวดีกว่าร้านข้าวแกงที่เราไปกินกันอีกอะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
กินได้สี่คนฮะ
คืองี้ครับข้าวมันข้าวมันอัดแน่นมากคุณดูนะผมคดข้าวมาแล้วจนแบบจานใหญ่แล้วอะข้างในอะปุ๊บก้มไปดิก้มดิก้ม เห็นไหมเอ้าเอ้า คุณดูข้าวที่คุณได้นะกับการใส่ไปกี่กี่ป๋องพี่
สี่ป๋อง
สี่ป๋องกับข้าวอีกหนึ่งข้อ ผมแม่งข้าวแม่งเยอะจัดอ่ะดูดู
แต่หม้อไม่ติดจริง
ติดนิดนึงติดนิดเดียวเพราะว่ามันไม่ได้
ไอ้อย่าติสิเฮ้ย
ไม่มันก็จะบอกก็จะบอกว่ามันไม่สามารถ
ไม่ติด
เคลือบอะไรแพงๆได้
ไม่ไม่ติด
ถือว่าติดนิดนึง
ไม่ติดสิคุณยังไงจะเอาไงกับผม
เนี่ยเห็นป่ะรอย
อ่ะ
คือถ้าไม่ติดอ่ะ
คือยังไงยังไงคุณจะให้แพ้ไอ้ตู้เย็นแปดร้อยคุณให้ได้ว่างั้น
โอเคไม่ติด แต่ชอบตรงนี้
ได้นี่สาระคือได้
มันมีนี่มาให้อ่ะ คือมันจะได้อุ่นไปพร้อมกันกับ
อัตราส่วนก็คือแบบ
อ่ะไอ้เหี้ยนี่คือกับข้าวอันนี้คือข้าว
พี่ผมมีของ
balance เลย
อะไรวะโอ้ยเหี้ยมันมีน้ำปลาว่ะไอ้สัส
ใน TikTok อ่ะ
ข้าวเก่า
สองปีพี่
มันมันแบบมันกลิ่นคลาสสิกอ่ะ
กินสา
ไม่กิน
ข้าวข้าวแม่งอร่อยสัส
จริงจริงเหรอพี่
ถ้าถ้าถ้ากินแล้ววันนี้ไปโรงพยาบาลถ่ายรูปมาให้ดูด้วย
ว้าข้าวผ่านความร้อน
ตันตันตัน
เออเฉยเลยอ่ะมามามา
แต่น้อยมันก็ผ่านความร้อนแล้ว
ไม่เอาพี่เอาเลย
อืม
เออว่ะ
คือ
อันนี้ไม่
รสชาติเหมือนข้าวเลย
เอาข้าวไอ้ที่
ไม่น่าป้อนมึงเลยเหี้ยเอ้ย
สรุปซื้อ คุ้ม
เชี่ยสามร้อย
อันอัน
แต่ว่าถ้าไฟไหม้บ้านอ่ะ
ไม่คุ้มอันนี้
ไม่ไหม้สิเฮ้ยคุณยังไง
ไม่หมายถึงว่าเราต้องพูดไว้ก่อนไม่เกี่ยวพวกกู
อ่า คืออย่างนี้ครับต้องบอกก่อนว่าทรงเนี้ยถ้าเวลาคุณไปดูใน
กี่วันได้อ่ะ
Shopee ใน Lazada มันมีหลายยี่ห้อมันเหมือนเป็นหม้อหุงข้าว โอ อี เอ็ม อ่ะที่แบบคุณจะไปแปะยี่ห้อแพมมี่ขยี้เม็ดแมงลักได้หมด
แล้วมันหุงเร็วเพราะหม้อไม่ใหญ่ไง
ถือจานไปเนี่ย
ใช่
อืม
แต่สีมันสวย
ผมว่าเหมาะกับเหมาะกับเด็กมหาลัย
อยู่หอ
คนอยู่หอ
คนขับรถทัวร์อะไรเงี้ย
คนขับรถทัวร์เออ
เวลาไปแคมป์เฮ้ยมึงเอาหม้อหุงข้าวมาด้วยเอานี่ไป
เออ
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 ใช่ใช่ใช่สีสีเดียวกับถังเลย
นี่ฟุกฟุกฟุกชอบไปออกแคมป์กับสาวๆแล้วก็โดนสาว
เบาด้วย
โอ้ยเหี้ย
เทเนี่ยฟุกได้เลยผมว่านะผมว่า
มันก็ต้องมีแหละเนี่ยมัน
มันต้องมีระดับหนึ่งแหละ
ใช่ใช่หม้อหุงข้าวครับมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ใช้ไฟเยอะ
เออ
อ๋อ
มันใช้ไฟน้อยไม่ได้เปิดข้ามคืนเหมือนตู้เย็นเนี่ยไอเนี่ยแบบนั้นอ่ะต้อง
อุ้ยพี่ระวังน้ำไหล
เหมือนอะไรนะพี่
เป็นอะไรนะ
เหมือนตู้แช่อะไรสักอย่างเนี่ยแปดร้อย
กูคอมเมนต์รันใช้ไม่ได้นะแบบนี้ใช้ไม่ได้จริงๆมันต้องเป็นแบบนี้
เออ
กูซื้อมาลองให้ไง
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็วางทิ้งไว้อยู่
เดี๋ยวเราไปซื้อลูกชิ้นลุงมา
เออมีมีข้าวแล้ว
แล้วเดี๋ยวเรามาลองกินกันดูว่าข้าวอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวจะคอมเมนต์แต่ละคนเลยไป
อันนี้ไม่ใช่ข้าวพี่เนี่ย
ข้าวมึงเอง
ข้าวผมเอง
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่ข้าวนี้เขารีวิวข้าวนี้อยู่ คุณเก็บข้าวคุณไว้ก่อนคุณฟุกมีมีดไหมพี่ผมไม่ไหวกับฟุกแล้วพี่ ลองแบบว่ากับน้ำปลาก่อนเพราะว่าข้าวกับน้ำปลาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ basic สุดแล้ว
โดยเฉพาะในช่วงสิ้นเดือน
ใช่ นี่ก็ใกล้แล้วเนาะ
ยังพี่
ยังเหรอ
นี่เพิ่งวันที่เจ็ดไม่ใช่
ทำไมมันทำไมวันที่เจ็ดแม่งเหมือนสิ้นเดือนแล้ว ข้าวยังอุ่นๆอยู่เลยอ่ะ
อืม
แล้ว
อืม
ความเป็นเม็ดมันอ่ะไม่คิดว่ามันจะเป็นเม็ดได้นึกออกไหมคือกูไม่คาดหวังเลยแล้วกับกับ หม้อหุงข้าวสามร้อยบ่งบอกได้เลยว่าพวกเรานะการเงินเป็นยังไงกันฟุกแดกอะไรพี่
ปลาป๋อง
ปลาป๋องผมกับซันแดกน้ำปลาไอ้เหี้ยเหมือนเราลืมอะไรสักอย่างหนึ่งปะ
ลืมอะไร
ไข่เราอะ
ใส่ข้างบน
ใครแดกก็แดก กลัวสุกไม่กลัวกลัวบูด
อันนี้แต่
สาระมีอยู่จริงก็คือ
อ่ะยังไงยังไง
ตอนนี้มีน้ำปลาที่ลดโซเดียมนะเวลาคนดูน้ำปลามันจะมีบรรทัดสุดท้ายบอกว่าโซเดียม
อันนี้โซอะไรพี่
นะ
อันนี้โซอะไรไม่ใช่โซเดียมอันนี้โซอะไรพี่
อ่า
ส่งมาแล้วก็ไม่
แห้งเลย
ปลาอร่อยปะ
Safety first
ยี่ห้ออะไร
ปุ้มปุ้ยครับ
ปุ้มปุ้ยเนี่ยบอกก่อนโรงงานอยู่จังหวัดตรังนะ
เฮ้ยจริงเข้าปุ้มปุ้มข้าว
ใช่
ไม่แดก
ปุ้มปุ้ยข้าวเอ้
แม่ผมเคยทำงานโรงงานปุ้มปุ้ยด้วย
ไม่กินแล้วไม่ชอบคนปัง
เอา เอาพี่
อร่อยอร่อยอ้าวหกเลยเฮีย
แกไม่รอดแน่
ไหนกูให้มึงวิจารณ์ข้าวกูเป็นยังไง
มันมันหุงเป็นไงบ้างกรอบโอ้โห โอ้กรอบเดียวพรุ่งนี้ที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดอ่ะ
ข้าวอร่อย ข้าวโรงพยาบาล
หาย
ข้อเสียของไข่เค็มคือเราจะไม่รู้มันเสียหรือเปล่า
เออแม่งเค็ม
ใช่มันคือไข่เค็ม อืม
อื
คำแรกเป็นไงคำแรกเป็นไง
มเหม็นสาบ ยอกยอก
ข้าวเป็นไงบ้างข้าวเป็นไงบ้าง
โห
เฮ้ยผมว่านุ่มนะ
เอออย่าลืมนะครับว่ามันหุงกับหม้อหุงข้าวสามร้อยบาทนะ
เออผมว่ากินได้เนี่ยเนี่ยถ้าพี่ฟุกจะไปแคมป์ใช่ไหมผมว่าอันเนี้ยเหมาะเลยพี่
เออ
แต่เป็นไม่มีไฟนะ
มีก็พี่ฟุกเอาจักรยานโมใส่ไดนาโมแล้วปั่นจักรยาน
ไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนจักรยานโรงเรียนอะนะ
คิดถึงแบบคนขับรถทางไกล
ใช่ใช่
บางทีแบบ
ขับสิบล้ออ่ะ
เออบางทีอยากกินข้าวร้อน
แต่คนขับสิบล้อเนี่ยเขาไม่ค่อยกินข้าวนะ
ๆหรอครับพี่
เขาดูด
เขาดูด
หมายถึงว่าดูดสูบบุหรี่จะได้ตื่น
คิดถึงลุงแถวบ้านเลยลุงแถวบ้านผมประหยัดมากเขาแกขับสิบล้ออย่างเงี้ย
ยังไง
วันหนึ่งแกกินข้าวเปล่า
นี้ต้องข้าวแล้ว
แกแกกินข้าวเปล่ากับน้ำปลาอย่างเงี้ยทุกวัน
เออ
คือแกเหมือนแบบแกเป็นคนประหยัดอ่ะ
เออ
ผมก็เลยถามเขาแบบลุงแบบทำไมลุงถึงกินอย่างนี้ลุงประหยัดจังเลยลุงบอกอ๋อลุงเก็บตังค์ไว้ดูดม้าไม่มีอะไรครับไปครับ
สงสารน้องเลยหัวเราะช่วยหน่อย
พยายามต่อไป
อุตส่าห์ตั้งใจฟัง อ่ะเอาน็อตน็อตน็อตอ่ะเหลือนี่เอาอีกป่ะ
โอ้ยเหี้ยเราเหี้ยเรากินกันได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอตอนแรกแม่งหนามากเลยนะเชี่ย
พูน
ข้าวแบบไม่ได้แบบแข็งเป็นไฟหรืออะไรเลยข้าวแบบปกติ
คือถ้าเกิดหม้อหุงข้าวที่มันแย่มากๆอ่ะมันจะเป็นสองอันคือดิบแล้วก็แฉะไปเลยอันนี้คือเขามี เอ ไอ
ในการในการประมวลผลเม็ดข้าวเป็น quad pixel หกรวมเป็นหนึ่ง
เออเหี้ยเหี้ยหมดเลยโอ้โหซันเป็นคนที่กินข้าวไม่ได้เยอะนะ
พ่อผมตักมานิดเดียว
เอาแต่จะบิ้วหม้อหุงข้าวกู ฟุกแม่งไม่คุยกับใครเลย
เลี้ยง
พวกมึงหิวอะไร
รอจังหวะนี้มานานแล้วผมซื้อปลากระป๋องมาห้าวันแล้วแช่ตู้เย็นแบบมันจะมีแบบข้าวเปล่ามาไหม
ไม่ซื้อข้าวเปล่า
เออ
มึงจะรออันนี้อย่างเดียว
รอนี่ไงเห็นว่าเราจะรีวิวหม้อหุงข้าวไงมันต้องมาแน่
คือฟุกไปกินข้าวมาห้าวันแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ซื้อปลากระป๋องมา standby รอ
ซื้อปลากระป๋องมา standby รอ อันนี้คุณมีเครื่องฟอกอากาศก็มีนะ
ไปเที่ยวกับหญิงหมดแล้วหมดตังค์
อ่า
อะไรกันครับเนี่ย
นี่นั่งเฉยๆยังโดนเลยเนี่ย
เขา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 สายออกกำลังกายพี่ฟูเขาสายปั่นจักรยานใช่ไหม
เฮ้ย
ไปปั่นแถวบ้านผมด้วยแล้วไม่ได้มีเรียกเลยไปกับใครหรือเปล่าไปถ่ายรูปให้อะ
คือตอนแรกก็จะส่งไปรูปไปบอกแหละแต่สาวเทซะก่อน
บอกเขาไม่ใช่ความลับ
จบแล้วนะฮะสำหรับหม้อหุงข้าวสปอนเซอร์อยากเข้าเข้าได้อ่าขอบคุณครับ
ลางง่ายอย่างนี้เหรอ
โอเค
นี่คือคนที่ไม่หิว